สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การ fatlipz Draw Time นะครับ ในตอนนี้ครับเราสนับสนุนโดยสีไม้ MasterArt MasterSeries นะครับ ก็สีไม้เทพนะครับ ระบายอารมณ์เทพด้วยสีสวยขั้นเทพนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาวาดตัว fatlipz ให้เป็นเทพกันนะครับ ตามคอนเซปต์ของสีไม้ตัวนี้นะครับ ก็ทาง Master Art นะครับได้สนับสนุนมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ Master Art ไว้ล่วงหน้าเลยครับ ก็คลิปนี้นะครับ กูสามารถตอบพวกมึงได้แล้วนะครับ ว่าดินสอที่กูใช้คืออะไรก็คือ <laughs> ดินสอ Master Art นั่นเอง <laughs> ก็บอกแล้วว่าถ้ามีผู้สนับสนุนก็จะบอกเองว่าใช้ยี่ห้ออะไร แค่นั้นเอง <laughs> ก็เห็นไหมว่าดินสอ Master Art มันก็ใช้ได้ดีอ่ะ เออ คือจริงๆจริงๆต้องออกตัวก่อนว่าใช้ปกติเป็นคนใช้ดินสอ Master Art อยู่แล้วครับ ก็โอเค คือตอนแรกก็ว่าจะไปขอให้ Master Art เป็นผู้สนับสนุนเหมือนกันแหละนะ ก็สุดท้าย Master Art ติดต่อมาเองจ้า <laughs> ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับ Master Art นะครับ ก็ทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้นะครับ แม้แต่กระดาษกูก็ใช้ Master Art นะ ยางลบก็ Master Art แล้วก็ดูประสิทธิภาพมันแล้วกันครับว่าของ Master Art นี่มันนะ มันก็อยู่ในระดับที่ คือมันก็ใช้ทำงานได้อะคือของดีอะนะ เอาง่ายๆ โดยเฉพาะสีไม้ เดี๋ยวถึงตอนระบายสีไม้กูจะอธิบายให้ฟังว่าของมันดียังไงนะครับ โอเค ในคลิปนี้ครับก็จะเขาให้วาด fatlipz เป็นตัวเทพนะครับ แล้วก็เอาน้องกิฟมาทำผมใหม่นะครับ แล้วก็วาดให้ดูน่ารักมากขึ้นนะครับ ตอนนี้น้องกิฟเดี๋ยวนี้ทะเลนนะครับ ก็หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็อุ้ยแมวแมวโอเค กลับมาจากญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองป่ะนะว่ารู้สึกวาดรูปดีขึ้น ไม่รู้นะ รู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่มันรู้สึกอย่างนี้จริงๆ อาจจะไม่ดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าความรู้สึกมันคือมันดีขึ้นว่ะนะ ตอนแรกก็จะวาดแบบใส่ยูกะตะเว้ย แต่ว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่ว่ะ ยังไม่ได้ก็เลยใส่เป็นฮูดดีกว่านะ ของ fatlipz ใส่เป็นฮูดดีกว่านะครับ โอเค คอนเซปต์วาดเป็นเทพก็ไม่รู้จะอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวนี้วาดตาเป็นแบบนี้ ตามันดูญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้ fatlipz มาแม่งแนวญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็วาดยิ้มแล้วก็แลบลิ้นนิดนึงนะครับ แบบแลบแลบ <laughs> ผมก็รวบขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ชอบทรงดังโงะนะครับ แต่ว่ายังวาดไอ้จุกกลมๆไม่เป็นเลยนะ เดี๋ยวต้องไปหัดวาดใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ยังวาดเป็นดอกกุหลาบอยู่เลย <laughs> นะครับ โอเค ถึงตอนวาดผมก็หลายคนก็อยากรู้นะว่าวาดผมอย่างนี้วาดยังไง ก็มันใช้เซนส์น่ะ ดูงานได้เยอะใช้เซนส์ล้วนๆนะครับ ก็จะวาดได้เองนะครับ โอเค ทีนี้ก็วาดไอ้จุกกลมๆข้างหลังนะครับ ก็เป็นตอนนี้วาดเป็นดอกกุหลาบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหัดวาดให้มันเป็นกุกจุกๆก่อน แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้แทนกันได้ไปก่อน โอเค ใส่เป็นอะไรเดี๋ยวกระโปรงนะครับ ใส่เป็นกระโปรงครับ ก็รองเท้าผ้าใบนะครับ ก็ผู้หญิงคนไหนแต่งตัวอย่างนี้นะ บอกเลยว่า โอ้โห น่ารักเหี้ยๆนะครับ ก็สมัย เอ้ย ตอน ตอนที่ไปญี่ปุ่นมาก็ ก็มีนะ แนวนี้น่ารัก น่ารักนะครับ ก็จริงๆคลิปนี้ก็ขออภัยจริงๆนะ ถ้าเกิดหลุดคำหยาบอะไรออกไปนะครับ ก็นิดนึงนะครับ มัน ฟีลลิ่ง ไม่ได้ ไม่ได้อัดคลิปนานนะ คือคลิปนี้ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ทำเป็นเรียลไทม์นะครับ เพราะว่านานมาก ชั่วโมงกว่านะครับ อ่า นี่ครับ ปากกาตัดเส้นของ Master Art ว่ะ เฮ้ย ตอนแรกเราก็เห็นแบบ เฮ้ย ไม่เคยใช้นะ ปากกาตัดเส้น Master Art ไม่เคยใช้นะ แบบพอมาใช้ปุ๊บ เฮ้ย แม่งใช้ได้นี่ว่ะ โอ้ คือ เฮ้ย โอเค โอเค ศูนย์ ไส้ ศูนย์จุดห้า ถ้าเกิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะ แต่ ศูนย์จุดห้า นี่ก็ถือว่าตัดเส้นได้ ได้โอเคแล้วนะ หมึกไม่เลอะไม่อะไรนะ ปักหัวปากกาไม่แตกอะ แค่หัวปากกาไม่แตกก็กินขาดแล้วป่ะ นะ ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ตัดเส้นมาเรื่อยๆนะครับ อืม ทีนี้ครับก็วาดไปถึงเสื้อนะครับ ก็ตัดเส้นกระโปรงนิดนึงนะครับ ก็ตัดเส้นแม่งทั้งตัวนะ เพราะว่าเราจะระบายสีไม้ต่อนะครับ ซึ่งสีไม้ Master Art Master Series ก็เป็นสีไม้ที่รู้สึกว่าจะเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ ก็ตอนนั้นผมเดิน บี ทู เอส อยู่แล้วเห็นแบบ เฮ้ย กล่องสวยสวยสวยจริงๆนะครับ ก็แบบตอนแรกว่าจะซื้อมารีวิวแล้ว แต่ว่า <laughs> แต่ว่า Master Art ก็สนับสนุน fatlipz พอดีครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้วาดไฟครับ วิธีวาดวาดไฟออร่าครับ ก็ทำมือให้สบายๆครับ ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ ไม่ต้องไปเกร็งมากครับ วาดไปตามตามใจเราอะครับ นะ อย่างที่เคยบอกคือการที่เราจะหาลายเส้นตัวเองก็คือ เราจะต้องวาดรูปให้เหมือนเราเขียนกอไก่อะ กอไก่เราก็ไม่เห็นต้องไปลอกใครถูกปะ แล้วก็วาด เราก็เขียนกอไก่ของเรา มันก็วาดรูปของเรา นะ ไม่ต้องไปดูใครมาก เราวาดยังไงก็อย่างนั้นนะครับ ก็จะเจอลายเส้นตัวเองนั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆว่าลายเส้นบวกกับเทคนิคการวาดรูปนะ เทคนิคการวาดรูปก็ไม่อะไรมาก แสงสีเงา อ่า อันนี้สีไม้ครับ ก็ให้ดูว่าไส้ใหญ่นะครับ ข้อดีของอันนี้คือไส้ขนาด สามจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็คือใหญ่มากระบายเสร็จเร็วนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ของ Master Art นะครับ ก็สีจะเนียนครับ สีสดแล้วก็ระบายนุ่มมือมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้จะเห็นกันไปนะครับ ว่าแถมกบเหลาด้วยนะ <laughs> โคตรเทพเลยแถมกบเหลาด้วยว่ะ โอเค นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเริ่มระบายสีนะครับ ก็ผมเอาเมื่อกี้เอาดินสอตัดเส้นเพื่อจะลงเงาครับ ก็เอาสีน้ำเงินลงเงานะ แล้วแต่คนนะครับ ก็ จริงๆสีไม้เนี่ย คือมันมีวิธีการระบายก็หลายแบบนะ คือระบายถูกต้องไม่ถูกต้องก็เยอะแยะนะครับ ก็แล้วแล้วแต่คนจะชอบนะ ของผมนี่จะระบายแบบ แบบอ่อนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ถามว่าโปรไหมก็ไม่โปรมากครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้สีไม้นานแล้ว อันนี้ครับ อันนี้คือเพิ่งจับสีไม้ในรอบในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้ครับ จับครั้งสุดท้ายตอนประถม นะครับ ก็โอเค แล้วก็ระบายสีก็รู้สึกเหมือนระบาย ซี จี นะครับ <laughs> โอเค สีเนื้อดีนะครับ คือความรู้สึก ผมว่ามัน ไม่รู้ว่าเวอร์ไปหรือเปล่านะ แต่หลังจากที่ได้ใช้ ตัว Master Series เนี่ย สีไม้ Master Art Master Series ก็รู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับสีไม้กล่องละกล่องละหลักพันเหมือนกันนะ คือ คือเคยจับอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ความเนียนความอะไรของสีก็ผมว่ามันใกล้เคียงเลยแหละนะ ใช้ได้นะครับ โอเค การระบายสีไม้นะครับ ก็จะมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการแทรกสี หลายๆคนไม่รู้นะว่าสีไม้เนี่ยแทรกสีได้ ก็คือเอาสีไม้เนี่ยระบายเข้าไป แล้วก็ เอาสีอีกสีหนึ่งสมมุติเอาสีแดงระบายผมไปเมื่อกี้แล้วก็เอาสีม่วงระบายเป็นไฮไลท์ข้างล่างนะครับ ก็คือแทรกสีเป็นกา gradient ได้เหมือนใน Photoshop นะครับทำ gradient map ได้นะครับ gradient color ไม่ใช่ gradient map <laughs> โอเค โอเค ก็ข้อดีของสีก็จะมี อีกข้อหนึ่งก็คือไส้แข็งแรงนะครับ เหลาง่าย แล้วก็ไม่หักง่ายนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ก็กูทำสีตกลงไปทีหนึ่งนะครับ ปั้งนะ กูคิดเลยในใจ หักในแน่นอน คือมันหักแน่ๆ สรุปว่าไม่หักนะจ๊ะ <laughs> เออ ไส้แข็งแรงจริง เพราะไส้มันใหญ่เนาะ ครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็ระบายสีมาถึงเสื้อแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าเราเวลาผมระบายสีไม้ครับ ก็จะทำเหมือน drawing นะครับ ก็คือ ก็คือแบบถูไปทางเดียวนะ ถูไปทางเดียวจะไม่มีการมาระบายแบบถูมุบแบบ ถูยังไงเนี่ยถูไปถูมา ถูไปทางเดียว ก็คือ ปาดไปซ้ายก็ซ้ายอย่างเดียวไม่มีซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ก็ หลายหลายผมบอกอย่างนี้แบบหลายคนเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ลงเอฟเฟกต์ไฟนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ Master Art ก็มีแคมเปญนะครับ ให้ ทุกคนนะครับไปตามล่าเทพกับพี่ดวงนะครับ ก็คือตามล่าเทพกับ The ดวงนะครับ by Master Art Series X The ดวงนะครับ ก็ Cross The ดวงนั่นเอง ก็คือส่งผลงานภาพวาดระบายสีไม้ภายใต้หัวข้อเทพสีไม้ในสไตล์ของคุณ โดยสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ของ Master Art ครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะ ก็ในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถส่งได้ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะ รางวัลมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็หลายๆคนก็บอกพี่เบนลงแข่งด้วยเหรอ ถ้าพี่เบนลงแข่งหนูไม่ลงแล้วนะ บอกโอ้ย <laughs> กูเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้ลงแข่ง ก็ลงไปเถอะนะ ไม่ต้องไปกลัว แข่งวาดรูปนะเว้ย ไม่เคยแพ้มันก็ไม่รู้จักคำว่าชนะจริงๆหรอกเว้ย ที่แข่งวาดรูปมาแล้วประมาณ ประมาณนี่หลายสิบหลายการมากอะไม่เคยชนะสักรายการบอกตรงๆนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ แค่ แค่นี้เองนะ อย่าไปคิดมาก แพ้ก็เป็นประสบการณ์ไปนะ สู้ๆทุกคนนะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สีไม้สนุกมาก ก็คือ สิบ ปีนะครับ ไม่ได้จับสีไม้ตั้งแต่ประถมนะครับ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง เฮ้ย สนุกว่ะ คือเอาง่ายๆคือกูวาดอีกรูปแน่นอน <laughs> เพลินครับ นี่ครับ อ่า ขายคู่กับสีไม้นิดนึงนะครับ นี่ซูมงานให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็เนื้อสวยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตามล่าเทพกับเดอะดวงนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปตามล่าเทพกับเดอะที่ดวงกันได้นะครับ ส่งภาพวาดสีไม้นะครับ เทพสีไม้ในสไตล์ของคุณนะ ส่งไปที่เพจ Master Art นะครับ ก็อย่าลืมครับ ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ โอเค ใครสนใจก็ส่งไปเลยนะครับ รางวัลมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ